Ultraformer สามารถยกกระชับรอบดวงตาได้เหมือน Thermage ไหมคะ
ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ด้วยความที่ตัวเครื่องทั้งสองเครื่องเนี่ยเครื่องที่มีพลังงานต่างกันอยู่แล้ว ตัว Ultraformer เนี่ยจะเป็นพลังงาน HIFU เนาะส่วนตัว Thermage เนี่ยจะเป็นพลังงาน Monopolar อาร์ เอฟ นะคะ ซึ่งตัว Thermage เนี่ยเขาจะทำหัวพิเศษออกมา อันนี้สำหรับดวงตาโดยเฉพาะเลยก็คือทำรอบดวงตาได้ทำบนเปลือกตาได้เพื่อกระชับบริเวณผิวรอบดวงตานะคะ ในส่วนของ Ultraformer เนี่ยเขาจะมีหัวที่เป็นหัวพิเศษเหมือนกัน จะเป็นหัว สองจุดศูนย์ มิล ซึ่งจะมีขนาดที่ไซส์เล็กนิดนึง สามารถเข้าได้ถึง area บริเวณรอบๆดวงตาได้อย่างง่ายดายค่ะ ตัว เอ็ม เอ็ม เอฟ ยู เนี่ยเราจะทำแค่เฉพาะส่วนที่เป็นผิวที่อยู่รอบๆตานะคะ แต่ว่าอาจจะเข้าไปไม่ได้ถึงบริเวณเปลือกตาแบบตัว Thermage ค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือสามารถช่วยยกกระชับดวงตาได้เหมือนกัน ช่วยยกกระชับผิวรอบดวงตาได้ ช่วยแบบทำให้เก็บพวก fine line พวกริ้วรอยเล็กๆ บริเวณแถวๆรอบตาของเราได้เหมือนกันค่ะค่ะก็สำหรับใครที่มีปัญหาผิวบริเวณรอบดวงตานะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาปรึกษาได้ที่ใจรักคลินิกทุกสาขาค่ะ หรือว่าส่งไลน์ส่ง message มาถามก่อนก็ได้ค่ะ